มีเรื่องแล้วครับฮุนเซนกลัวกัมพูชาจะเหมือนเนปาลจนหัวหดแล้วครับท่านผู้ชม ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้ถึงชาวกัมพูชาด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ
ฮุนเซนกลัวหัวหด สั่งห้ามทุกสื่อออกข่าวเรื่องการประท้วงในเนปาล แหล่งข่าววงในรายงานตรงกันว่า รัฐบาลกัมพูชาได้มีคำสั่งไม่เป็นลายลักษณ์อักษรไปยังสถานีโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อออนไลน์ทุกแขนง ห้ามนำเสนอภาพหรือข่าวการประท้วงของเยาวชนเนปาลอย่างเด็ดขาด เพราะเพียงแค่ภาพวัยรุ่นนับหมื่นในเนปาลรวมตัวตะโกนไล่รัฐบาล ก็อาจเพียงพอที่จะปลุกไฟในหัวใจของวัยรุ่นกัมพูชาที่กำลังอัดอั้นกับความเหลื่อมล้ำในประเทศตัวเอง
เนปาลประเทศเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองด้วยความฝันลมๆแล้งๆของชนชั้นนำ แต่สุดท้ายความอดทนของประชาชนก็หมดลง วัยรุ่นเนปาลลุกฮือโค่นระบบการเมืองที่โกงกิน เสียงตะโกนดังไปทั่วหุบเขาหิมาลัย พอแล้ว กัมพูชา วันนี้กำลังเดินเส้นทางเดียวกัน รัฐบาลกู้เงินมหาศาลเพื่อสร้างสนามบินใหม่ ประชาชนช่วงแรกก็ตื่นเต้น แต่ไม่นาน ความจริงก็คืบคลานมา สนามบินใหญ่โตไม่ทำให้ท้องประชาชนอิ่ม ในขณะที่แรงงานกัมพูชาที่กลับบ้าน ก็ไม่ได้เงินเดือนจริงตามที่รัฐบาลเคยโฆษณา นี่คือจุดเริ่มต้นของ ความโกรธ ที่ค่อยๆก่อตัวเหมือนภูเขาไฟกำลังปะทุ สนามบินใหม่ของกัมพูชากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราฟุ้งเฟ้อ รัฐบาลประกาศว่านี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ถามจริงเถอะ สนามบินจะช่วยอะไรชาวบ้านที่ไม่มีข้าวกิน คนจนกัมพูชาต้องขายแรงงานที่ไทยเพื่อส่งเงินกลับบ้าน พอรัฐโฆษณาว่าจะมีเงินเดือนหลั่งไหล แต่สุดท้ายไม่จริง ความเจ็บช้ำจึงทวีคูณ เหมือนกับเนปาลเมื่อสิบปีก่อนที่สร้างโครงการใหญ่โตแต่ปล่อยให้คนหนุ่มสาวอดอยาก ย้อนกลับไปดูเนปาลรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชนสุดท้ายก็ถูกวัยรุ่นลากลงจากบัลลังก์ การประท้วงของนักศึกษาและคนหนุ่มสาวคือจุดเปลี่ยน พวกเขาทนไม่ไหวกับชนชั้นนำที่กินหรูอยู่แพง จนประเทศเข้าสู่ความโกลาหล เศรษฐกิจทรุดการเมืองล่มสลาย วันนี้กัมพูชากำลังส่องกระจกเงาเดียวกัน วัยรุ่นเริ่มพูดว่า พอแล้ว พวกเขาเห็นผู้นำขับรถหรูกินอาหารแพงแต่ชาวบ้านยังรอคิวรับถุงข้าวสารจากไทย แรงงานกัมพูชาในไทยคือเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงครอบครัวหลายล้านคน แต่รัฐบาลพยายามโฆษณาชวนเชื่อว่า กลับบ้านจะได้งาน มีเงินเดือน สุดท้ายความจริงคือ ศูนย์ พวกเขากลับบ้านแล้วต้องเผชิญกับความว่างเปล่า ไม่มีงาน ไม่มีเงิน มีแต่หนี้สิน เสียงบ่นจึงเริ่มดังขึ้นเหมือนระเบิดเวลา และนี่แหละ คือเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับการลุกฮือ เนปาลเคยมีราชวงศ์กับชนชั้นนำที่ใช้ชีวิตราวกับอยู่บนสวรรค์ ในขณะที่ประชาชนไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ในบางหมู่บ้าน กัมพูชาวันนี้ก็ไม่ต่างกัน ในขณะที่คนจนต้องต่อสู้กับความอดอยาก ผู้นำกลับใช้ชีวิตบนโต๊ะอาหารราคาแพงกว่าค่าแรงทั้งเดือนของแรงงาน ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ต่อกันบนโซเชียล และเหมือนราดน้ำมันลงบนกองไฟแห่งความเกลียดชัง ความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเนปาลเริ่มจากวัยรุ่น พวกเขากล้าลุกขึ้น ต่อต้าน กู่ร้อง และปะทะกับอำนาจเผด็จการ จนสุดท้ายระบอบเดิมต้องล่ม วัยรุ่นกัมพูชาก็กำลังถูกปลุก เพราะพวกเขาคือคนที่เห็นโลกกว้าง ผ่านมือถือ ผ่านโซเชียล เห็นว่าในไทย เวียดนาม อินโด คนรุ่นใหม่ได้ออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศ คำถามคือ พวกเขาจะยอมอยู่ภายใต้อำนาจเก่าต่อไปหรือไม่ ทั้งเนปาลและกัมพูชามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือรัฐบาลกู้เงินก้อนมหาศาลเพื่อสร้างโครงการใหญ่โต แต่สุดท้ายหนี้ก้อนนี้กลับเป็นโซ่ตรวนที่ลากคอประชาชน เนปาลล่มเพราะหนี้ท่วม กัมพูชาก็กำลังตามรอย สนามบินหรูอาจกลายเป็นสุสานเศรษฐกิจในอีกไม่กี่ปี ความจริงที่เจ็บปวดคือ กัมพูชายังยืนอยู่ได้เพราะเงินจากแรงงานที่ไทย แต่ถ้าวันใดไทยปิดประตู แรงงานไม่ส่งเงินกลับ เศรษฐกิจกัมพูชาจะพังทลายในไม่กี่เดือน นี่คือความจริงที่ผู้นำกัมพูชาไม่กล้าพูด แต่ประชาชนเริ่มรู้ทันแล้ว ไม่มีใครคิดว่าเนปาลจะล้มเร็วขนาดนั้น แต่พลังของประชาชนโดยเฉพาะวัยรุ่น คือคลื่นสึนามิที่ทำลายทุกอย่าง กัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันเดียวกัน เมื่อคนรุ่นใหม่เริ่มไม่กลัว เมื่อความจริงถูกเผยออกมา จุดสดก็ใกล้เข้ามาทุกที สนามบินใหญ่โตไม่อาจปิดบังความอดอยาก การโกหกเรื่องเงินเดือนแรงงานไม่อาจทำให้คนหยุดตั้งคำถาม การใช้ชีวิตหรูหราของผู้นำไม่อาจซ่อนจากสายตาวัยรุ่น เนปาลเคยพังเพราะสิ่งเหล่านี้ กัมพูชาก็กำลังย่ำตามเส้นทางเดียวกัน และเมื่อเสียงของประชาชนดังกว่าเสียงโฆษณาชวนเชื่อ ประเทศนี้ก็จะถึงจุดจบอย่างเดียวกับเนปาลอย่างไม่ต้องสงสัย เนปาลเป็นกระจกสะท้อนว่า ถ้ารัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชน ไม่ว่าจะอยู่บนภูเขาสูง หรือที่ราบลุ่มโขง จุดจบก็เหมือนกัน คือความล่มสลายที่เริ่มจากเสียงเล็กๆ ของวัยรุ่น รัฐบาลกัมพูชาพยายามใช้สื่อบอกว่าประเทศกำลังรุ่งเรือง บอกว่าสนามบินคือความภาคภูมิใจ แต่ในตลาดสด แม่ค้ากำลังบ่นว่าเงินหายากกว่าเดิม ความจริงกับคำโกหก ไม่เคยเดินคู่กันได้นาน เนปาลเคยสร้างเขื่อน เคยสร้างถนน เคยสร้างตึกใหญ่ๆ แต่สุดท้ายมันคือซากสิ่งปลูกสร้างที่ไร้ค่า เพราะไม่มีใครมีเงินใช้ ไม่มีใครมีข้าวกิน วันนี้กัมพูชาอาจกำลังเขียนบทละครซ้ำ แรงงานกัมพูชาที่ไทยคือคนที่แบกรับเศรษฐกิจทั้งประเทศ แต่กลับถูกหลอกให้กลับบ้าน ด้วยคำสัญญาลมๆแล้งๆ นี่คือการหักหลังที่ประชาชนไม่ลืมง่ายๆ อาหารจานเดียวของผู้นำราคาเท่ากับค่าแรงหนึ่งเดือนของแรงงาน ภาพนี้ถูกแชร์ต่อในเฟซบุ๊ก มันคือมีดที่กรีดใจคนจนทุกครั้งที่ได้เห็น ในยุคที่มือถือคือหน้าต่างสู่โลก วัยรุ่นกัมพูชาไม่ใช่เด็กโง่งมอีกต่อไป พวกเขาเห็นว่าไทย เวียดนาม อินโดกำลังเดินไปข้างหน้า คำถามคือทำไมบ้านเกิดพวกเขาต้องหยุดอยู่กับที่ เงินกู้จากต่างชาติไม่ต่างอะไรกับเชือกที่รัดคอคนจน สนามบินอาจหรูหรา แต่คือโซ่ตรวนที่จะทำให้คนรุ่นต่อไปจ่ายหนี้แทน ถ้าไทยหยุดรับแรงงานกัมพูชา หยุดส่งเงินกลับ เศรษฐกิจกัมพูชาจะทรุดเร็วกว่าที่คิด และประชาชนก็รู้ดีว่า รัฐบาลไม่สามารถพึ่งตนเองได้ เนปาลเคยคิดว่าไม่วันพัง จนกระทั่งนักศึกษาออกมาถือป้าย ตะโกนว่า enough วันนี้กัมพูชาก็กำลังนับถอยหลัง รัฐบาลพยายามปิดปากประชาชน แต่ความเงียบก็กลายเป็นเสียงก้อง เหมือนภูเขาที่สะท้อนเสียงตะโกนกลับมา และวันหนึ่ง เสียงนี้จะดังจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ไม่มีใครปฏิเสธว่า สนามบินใหญ่คือความภูมิใจ แต่เมื่อมันไม่ได้สร้างรายได้จริง ก็ไม่ต่างอะไรจากสุสานเศรษฐกิจที่กินงบประมาณและอนาคตไปพร้อมกัน ชายหนุ่มที่กลับจากไทยเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่า ไม่มีงาน ไม่มีเงิน มีแต่หนี้สิน ประโยคสั้นๆนี้คือไฟที่ลามไปทั่วหมู่บ้าน รัฐบาลควบคุมทีวีได้ แต่ไม่อาจควบคุม เฟซบุ๊ก และ TikTok คลิปที่โชว์ชีวิตหรูของผู้นำถูกแชร์ต่อไปเรื่อยๆ และนั่นคือดาบที่แทงอำนาจแบบเงียบๆ ในขณะที่วัยรุ่นไทยขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า วัยรุ่นกัมพูชายังปั่นจักรยานเก่าๆไปตลาด ความแตกต่างที่เห็นชัดทำให้คำถามเริ่มก้องในหัวว่าทำไมเราต้องจน เงินกู้จากต่างชาติไม่ต่างอะไรกับเชือกที่รัดคอคนจน สนามบินอาจหรูหรา แต่คือโซ่ตรวนที่จะทำให้คนรุ่นต่อไปจ่ายหนี้แทน ถ้าไทยหยุดรับแรงงานกัมพูชา หยุดส่งเงินกลับ เศรษฐกิจกัมพูชาจะทรุดเร็วกว่าที่คิด และประชาชนก็รู้ดีว่า รัฐบาลไม่สามารถพึ่งตนเองได้ เนปาลเคยคิดว่าไม่วันพัง จนกระทั่งนักศึกษาออกมาถือป้าย ตะโกนว่า enough วันนี้กัมพูชาก็กำลังนับถอยหลัง รัฐบาลพยายามปิดปากประชาชน แต่ความเงียบก็กลายเป็นเสียงก้อง เหมือนภูเขาที่สะท้อนเสียงตะโกนกลับมา และวันหนึ่ง เสียงนี้จะดังจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ไม่มีใครปฏิเสธว่าสนามบินใหญ่คือความภูมิใจ แต่เมื่อมันไม่ได้สร้างรายได้จริง ก็ไม่ต่างอะไรจากสุสานเศรษฐกิจที่กินงบประมาณและอนาคตไปพร้อมกัน ชายหนุ่มที่กลับจากไทยเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่า ไม่มีงาน ไม่มีเงิน มีแต่หนี้สิน ประโยคสั้นๆนี้คือไฟที่ลามไปทั่วหมู่บ้าน รัฐบาลควบคุมทีวีได้ แต่ไม่อาจควบคุม เฟซบุ๊ก และ TikTok คลิปที่โชว์ชีวิตหรูของผู้นำถูกแชร์ต่อไปเรื่อยๆ และนั่นคือดาบที่แทงอำนาจ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ